สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ ก เดี๋ยว วิดีโอนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาต พูดภาษากลางแล้วกันเนาะเผื่อหลายท่านหลายคนอาจจะ ฟังภาษาอีสานอาจจะไม่เข้าใจ หรือว่าเข้าใจอาจจะ อา อาจจะเข้าใจไม่หมดเพราะว่าบางศัพท์มันก็อาจจะบางคำอาจจะ ลึกลึกซึ้งไปบ้าง ก็ เดี๋ยววันนี้ มาดูกันครับว่า พืชชนิดไหน เหมาะที่จะ เป็นพืชพี่เลี้ยงให้กับ ผักหวานป่าครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็ตอนนี้ FarmerBoy ก็อยู่ใน สวนผักหวานป่าของ ฉวีวรรณฟาร์มเนาะ ก็เป็นของ FarmerBoy เองแหละครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า วันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าพืชชนิดไหนที่เหมาะเป็น พืชพี่เลี้ยงให้กับผักหวานป่าครับ ก็ ที่ สวนนี่ครับ ฉวีวรรณฟาร์มแห่งนี้ก็มีผักหวานป่าอยู่ประมาณ ตอนนี้ก็ข้าวก็หลายร้อยต้นอยู่เหมือนกัน สามสี่ร้อยต้น แต่ FarmerBoy ก็ไม่ได้นับจริงๆจังๆหรอกครับ คร่าวๆ ตอนนี้ต้นผักหวานป่าที่เห็นเนี่ยครับอันนี้ตอนนี้เดือน ธันวาแล้วเนาะก็เดี๋ยว FarmerBoy ก็จะตัดแต่งกิ่งแล้วก็ให้น้ำเพื่อที่จะ เก็บยอดแล้ว เดี๋ยว มาดูกันครับ อันนี้ต้นผักหวานป่านี่ก็สูงประมาณโอ้นู่นแล้วครับสามเมตรได้ครับ พืชพี่เลี้ยงของเขาคือต้นแคครับต้นแคต้นนี้ยังไม่ตายนะครับประมาณสามปี ต้นผักหวานป่านี่ก็เกือบจะสามปีแล้วครับ ปลูกไล่ๆกัน แล้วมาดูอีกพืชชนิดหนึ่งที่เป็นพืชพี่เลี้ยง ให้กับผักหวานป่าที่สวนแห่งนี้ เนี่ยครับ เป็นต้นตะขบครับ ตะขบบ้านนี่แหละครับ โอ้ FarmerBoy ขอโทษด้วยนะครับพอดี อ่าติดถนน เนี่ยครับ พืชที่ไอ้ผักหวานป่าที่ใช้ต้นตะขบเป็นพืชพี่เลี้ยงก็ จะว่าไงครับค่อนข้างจะแคะแกนหน่อยครับทั้งที่ระยะเวลาในการปลูกก็พร้อมๆกัน อันนี้คือ ต้นแคนะครับ อันนี้ก็ ต้นแคเหมือนกัน ดูไซส์ครับ สองเมตรหมดแล้ว นี่ครับ โคลนของอ่า ต้นแค ไอ้พวกนี้ก็ ต้นแคหมดครับ คืออายุของแคมันจะได้แค่สามปี แล้วเขาก็จะ สิ้นอายุไข หมดอายุไขของเขา อันนี้คือเอาแคมาปลูกแซมๆไว้ เนี่ยครับ เป็นแคทั้งนั้นเลย อันนี้ก็แคเหมือนกันครับ ส่วน เปรียบเทียบครับ นี่ครับ ต้นที่ใช้ตะขบเป็นพืชพี่เลี้ยงก็ ค่อนข้างจะโตช้านะครับ เนี่ยครับ ถ้าใช้ต้นแค อันนี้คือต้นแคตายแล้วนะครับ แต่ตะขบอะ เอ้ย โทษทีครับ พูดผิดครับ แต่ต้นผักหวานป่าครับ ก็โตหมดแล้ว คือถ้ามันโตเกินหนึ่งปีไปแล้ว มันก็ ไอถึงพืชพี่เลี้ยงจะตาย ผักหวานป่ามันก็อยู่ได้ด้วยตัวของมันเองครับ แต่ทางที่ดีที่สุดให้มันมี พืชพี่เลี้ยงจะดีที่สุดครับ นี่ครับ อย่างเนี้ย หลายๆสวนเขาก็ใช้มะขามเทศใช้ พืชอย่างอื่นนะครับ แต่ที่นี่มัน FarmerBoy หา ตะขบแล้วก็หาแคได้ง่าย เนี่ยครับ อันนี้พร้อมกันนะครับ แล้วก็นี่ ใช้แค โทษทีนะครับ ย้อนแสงไปหน่อย เป็นไงครับ สามเมตรละ ลำต้นก็เท่าแขนแล้วครับ ส่วนต้นนี้ก็ นี่ครับ เท่านิ้วเอง เดี๋ยวมาดูความแตกต่างแบบ ที่แบบ ชัดเจนกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับ ต้นข้างหน้านี่ เห็นไหมครับ แถวนี้คือ ตะขบหมด ตะขบตะขบลายล้อมนี่ครับ ต้นข้างหน้านี้เป็นแคนี่แค อายุยัง น่าจะประมาณปีกว่าสองปีได้ ยังไม่ตายทีครับ นี่ ต้นผักหวานต่างกันมากไหมครับ ทั้งที่ปลูกพร้อมกันนะครับ FarmerBoy ก็เลยเปลี่ยน จากต้นตะขบ อันนี้คือพวกนี้เป็นล็อตแรกประมาณสองร้อยกว่าต้นสามร้อยต้น คราวนี้ FarmerBoy ก็เลยเนี่ยครับ ล็อตใหม่นี่ก็ เปลี่ยนเป็นอ่า แคหมดเลยครับ ก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจน่าจะสองร้อย สองร้อยกว่าต้นได้อยู่ครับ ปลูกเฉยๆครับ แต่ไม่ได้เอ่อ ไม่ได้นับดูดีๆ ก็ต้นผักหวานก็ ยังอยู่ครับ ข้อดีของแคก็คือเนี่ยครับ เก็บดอกเก็บยอด ไปรับประทานได้ ตอนนี้คือ เก็บแต่ดอกไปครับ ยอดยังไม่ได้เก็บ ดอก ตอนนี้คือเก็บหมดแล้วนะครับ โซนนี้ก็ค่อนข้างที่จะรกๆหน่อย ก็ ครับผม สำหรับวิดีโอนี้ก็ น่าจะมีประโยชน์สำหรับเกษตรกรผู้ที่คิดจะปลูกผักหวานป่านะครับ ก็ ยังไงก็ มี ข้อสอบถามหรือยังไงก็ ติดต่อ FarmerBoy ได้เลยหรือว่าเดี๋ยว FarmerBoy ใส่เบอร์ไว้ด้านล่างของวิดีโอนะครับ ก็โทรสอบถามได้ครับ พวกต้นพันธุ์พวกอะไรต่างๆ FarmerBoy ก็พอจะมีอยู่ครับ ก็ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ วิดีโอต่อไปด้วยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ